กลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งแล้วครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการ Twilight Show และแน่นอนครับนี่คือ Twilight ไทยลูกทุ่ง
ครับ
เวลาทำลูกทุ่งมาผมชอบที่สุดผมภูมิใจสุดดีใจที่สุดเพราะว่าผมไม่ต้องจ่ายค่าตัว3คนนี้
ครับ อ้าวเดี๋ยว
ก็พวกคุณมีความสุขมากในช่วงนี้ผมเห็นเวลาเรียกอัดรายการช่วงอื่นแย่แย่แย่กว่าจะเดินพอช่วงนี้เรียกทีไรนะฮะมาทันทีเลยแต่งหน้าแต่งตัวตั้งแต่เช้า
นี่
รอ
เต้นเต็มขนาดนี้ไม่มีค่าตัวเหรอ
คือ
เดี๋ยวจะเต็มยิ่งขึ้น
เห็นไหม
ขอสนุก
มีความสุข
เรามีความสุขอะฮะ
นี่จะเล่าให้ฟังนะฮะเป็นน้ำจิ้มไปก่อนนะเลือกชุดก็เลือกเองนี่สีฟ้าสีฟ้าสวยมาก
เลือกเอง แดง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 
ขอเป็นกางเกงขาวได้ไหมหรอกไม่ต้อง สีกางเกงให้เหมือนกันนี่
นะ
ครับ
อันนี้
นี่
ขอสีม่วงขอสีม่วง
คือผมเป็นคนแต่งตัวเบาๆฮะขอสีม่วงแล้วมีขนนกอ่อนๆพอ
ความจริงเนี่ยผมมันจะไม่มีขนนกหรอกแต่เพราะสองคนนี้เขาติดขนนกผมเลยไม่รู้จะทำไงต้องติด
ครับ ครับ
ต้องติดด้วย
ขนนก
ครับ
แล้วคนนี้ขอสูทไม่ใส่สูทไม่ใส่ทำไม
ขอเป็นกั๊ก
ขอเป็นกั๊ก
เพราะว่ากั๊กสีรุ้ง
เพราะว่าเวลาแทงกั๊กแล้วเป็นไง
คือมันจะเสียยากฮะ
คนละเรื่อง
เวลาแทงกั๊กแล้วเสียน้อยเขาบอกผมก็งงเอ๊ะอะไรมันไม่เกี่ยวกันแต่เขาชอบแบบนี้
ครับ
ชอบแบบนี้สีรุ้งมีขนนกสวย
ครับเพื่ออรรถรสไง
แต่ผมรู้พวกคุณมีความสุขเพราะอะไร
ครับเพราะ
ผมมีความสุขมาก
แดนเซอร์
คือผมไม่อยาก
อาจจะมีส่วน
โอ้โหหางเครื่อง
โอ้โห ปฏิเสธไม่ออก
หางเครื่องผม
แดนเซอร์ของเราแต่ละองค์แต่ละนางเนี่ยนะครับ
ทำไม
ครับ
ไม่ได้มาง่ายนะครับอา
ทำไมกว่าจะได้
ทำไม
ต้องเอาน้ำหยอดรูให้เต็มแล้วนางจะวิ่งออก
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่แล้ว
อันนั้นไม่ใช่แย่
ไม่ใช่แล้วนั่นปู
อ๋อหนู
เอาปู
อ๋อดูเหรอไม่ใช่แต่ว่าทุกคนนะฮะ
ค่ะ
ครับ
ร่วมมือกันอย่างเต็มที่ตั้งใจทำให้ดีที่สุดอย่างเต็มที่เพื่อท่านผู้ชม
ครับ ครับ
ครับ
อย่างเช่นนักร้องของเราในวันนี้เหมือนกันท่านผู้ชมเอ้ยเวลาแนะนำแล้วท่านจะซาบซึ้งไปกับเขา
ครับ
จากเด็กหนุ่มรูปหล่อผิวขาวจมูกโด่งหุ่นดีเซ็กซี่มีซิกแพค
เฮ้ย ใช่เหรอครับอา
ฮะ
ถ้าที่หนูรู้จักมาคนคนนี้
ใช่เหรอ
เดี๋ยว
ไม่ใช่เลยนะ
ที่พูด
แบบนี้มันเหมือนโดมปกรณ์ลำไม่น่าจะใช่นะ
นี่พวกคุณที่พูดมาทั้งหมดไม่ใช่เขา
อ๋อ
ว้าย
โอเค
ว่าแล้ว
พูดทำไมฮะ
ดำ
อุ้ย
ตัวเล็ก
ว้า
น่ารัก
ครับ
จิตใจดี
ครับ
ยิ้มตลอด
ครับผม
ครับ
อยากเป็นนักร้องไปที่ไหนพอคนบอกว่าจะเป็นนักร้องเหรอคนจะพูดทันทีเลยไปข้างหน้าเถอะ
อ่าใช่ใช่ใช่
อ้าว
โอ้โหอยากจะเข้าวงการรักการร้องเพลง
ใช่
ครับ
เป็นชีวิตจิตใจแต่มีอุปสรรคมากมายแต่ด้วยจิตใจอันมุ่งมั่นของเขาไม่เคยท้อวันหนึ่งเพื่อนเขาเนี่ยนะครับ
ครับ
ส่งเพลงเพลงหนึ่งมาให้ร้องเพลงเพลงนี้ไม่มีใครคิดหรอกว่าจะดังก็เอาไปบันทึกเสียงพอเพลงเพลงนี้ออกอากาศเมื่อปี
ครับ
ครับ
2535 เพลงเพลงนี้ได้ปลุกวงการลูกทุ่งขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งทำให้ลูกทุ่งดังทั่วไทยและเขาเองก็ดังอย่างสุดๆ
ใช่
เขาเป็นเจ้าของเพลงเพลงนี้ครับสมศรี1992 ยิ่งยงยอดบัวงามครับ
ข่าวคราวเงียบหายไป2-3 ปี นึกว่าไปได้ โอ้สีน้องมาขายตัว พ่อแม่อยู่นะ ให้พี่มา ตามหาจนทั่ว มาพบสภาพทุนหัวขายตัวมัวชายในบ้าน โอ้เป็นเพียงนี้เชียวหรือแฟนเรา สี ไม่น่ามัวเมากลิ่นข้าวน้ำกามกามา พี่ต้องตะลึงคาดไม่ถึงว่าสีจะกล้า ติดเบอร์เขียนคิ้วเขียนตา ในตู้กระจกติดแอร์ บอกกับพี่ดีๆสิจ้า ชายที่เจ้าตามมาหรือแมงดาชุดมา กันแน่ ที่หลอกทุนหัวมาขายตัวที่ในห้องแอร์หรือสีเต็มใจกันแน่ ดูเปลี่ยนแปลเป็นคนละคน กลับหน้าเธอสีนี้ไปด้วยกัน แล้วไปสร้างสวรรค์อยู่บ้านของนานามน อย่าลงไฟแดงส่องสีแสงเผาหน้าเหี่ยวยน จะพาไปรดน้ำมนต์ล้างข้าวเป็นดาวบ้านนา บอกกับพี่ดีๆสิจ้า ชายที่เจ้าตามมาหรือแมงดาชุดมา กันแน่ ที่หลอกทุนหัวมาขายตัวที่ในห้องแอร์หรือสีเต็มใจกันแน่ ดูเปลี่ยนแปลเป็นคนละคน กลับหน้าเธอสีนี้ไปด้วยกัน แล้วไปสร้างสวรรค์ อยู่บ้านของนานามน อย่าลงไฟแดงส่องสีแสงเผาหน้าเหี่ยวยน จะพาไปรดน้ำมนต์ล้างข้าวเป็นดาวบ้านนา
ดีครับ
พอแล้วลูกเอ้ย
พี่โยสวัสดีครับพี่โยสวัสดีครับสวัสดีครับ
ดีครับสวัสดีครับอ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โห
สุดๆคุณรู้ไหม
เป็นไง
คุณลุกอ่ะ
ผมนั่งกันอยู่ข้างนอกกับเขาสองคนแล้วก็ดูเขาร้องเพลงแล้วก็พูดกันแล้วคำหนึ่งที่ได้มาตอนคุณกำลังร้องเพลงและคุยกับเขาอยู่อะไรรู้ป่ะ
โอ้โห
ครับ
เสียงคุณน่ะเทพจัดสรร
โอ้
ครับ
ขอบคุณครับ
จริงๆจริงๆเป็นเอกลักษณ์ของคนที่แบบว่าหนูเรียกว่าเทพประทานมาคือแบบว่าไม่มีใครเป็นซัมวันอะ
จริงไม่ได้พูดเล่น
ครับ
ถึงแม้ว่าเขาตายจะตายวันนี้วันพรุ่งนี้เนี่ย
ยัง
ยัง
ตายแล้ว
จะรีบตายไปทำไมล่ะ
เขายังไม่ตาย
คือก็ไม่มีใครมาแทนที่เขาได้
โอ้ย
ไม่มี
ไม่เป็นนัก
ยิ่งยงยอดบัวงามคือเขา
วิธีร้องไม่มีทางวิธีร้อง
ครับ
วิธีจับไมค์วิธีการใช้เสียงไม่มีทางในทุกๆท่วงทำนอง
ครับ
ผมก็นั่งคิดนะลูกทุ่งตอนนั้นที่ 1992นะคือ 2535
ครับ ครับ35ครับผม
ครับ
ลูกทุ่งเนี่ยกลับมาแล้วก็มาคึกคักกันอีกทีเพราะคุณช่วยมีส่วนเรียกว่าอย่างนั้นนะ
ผมยินดีและก็ดีใจเป็นอย่างยิ่งที่ทุกคนให้โอกาสว่าเฮ้ยปี35เป็นปีที่ยิ่งยงสร้างลูกทุ่งขึ้นมาใหม่จริงๆนะ
ใช่
ครับใช่
เพราะตอนนั้นมีแต่เพลงเก่าๆที่เอามาร้องใหม่ก๊อปปี้ใหม่ทำใหม่
ครับ
ใช่ใช่
อะไรใหม่แล้วก็
ครับผม
คือขนาดผมคุยกับเจ้านายเนี่ยบอกว่าเจ้านายครับผมจะทำเพลงใหม่ มันไม่เกิดหรอกมันไม่ดังหรอก
ครับ
นะ
อืม
จนในที่สุดผมก็ตัดสินใจทำกับพี่พมรในเพลงชุดยิ่งยงมาแล้วเนี่ย
เออ
ครับ
แล้วก็มีสมศรีเป็นเพลงที่โดดเด่นที่สุด
ใช่
ครับ
คือหนูบอกได้เลยว่า พูดตรงๆนะครับผู้ชมอันนี้ไม่ได้พูดว่าพี่ยิ่งยงออกรายการแล้วหนูถึงบอกนะครับ
ครับ
ครับ
หนูไม่ได้พูดอย่างนี้กับทุกคนพี่ยิ่งยงนี่คือไอดอลหนู
ครับ ครับ
โอ้ครับ
ครับ
หนูร้องเพลงพี่ยิ่งยงได้เกือบทุกเพลง
ครับ
หนูเข้าวงการมาเล่นตลกนะครับพอสมศรี1992เล่นเนี่ยนะ
ครับ
ครับ
พอหนูร้องเพลงสมศรีเนี่ยถุงพลาสติก1ใบ
ทำไมครับ
คือคนให้รางวัลนี่
เงินไง
อ๋อ
เงิน
เป็นหมื่น
คนให้รางวัลหนึ่งใบเลย
รางวัล
จริงๆครับไม่รู้ตอนนั้นเขายังเด็ก
เกือบ 1ชั่วโมงที่หนูรับ
สมัยนั้น
เขาเกิดเพราะคุณเลยนะ
จริง
ครับ
ครับ
แล้วเขาอาศัยคุณกินมาตลอด
ๆจริงๆ
ครับ
ครับ
ไม่ทราบว่าเขาเคยให้อะไรคุณบ้างหรือยัง
กะว่าจะมาเก็บหนี้วันนี้แหละครับ
ไม่
ครับ
เดี๋ยวก่อนที่บอกว่ายิ่งยงเนี่ยเป็นไอดอล
ครับ
จะบอกว่า
ทำไมถึงเป็นไอดอล
ทำไมถึงเป็นไอดอล
เออทำไม
ทำไมอ่ะ
แม่หนูเนี่ยให้หนูกินนม
อ่ะ ครับ
ครับ
บำรุงหนูทุกอย่างหนูบอกไม่กิน
ครับ ทำไมอ่ะ
หนูไม่อยากโต
ทำไมอ่ะ
ไอดอลหนูคือพี่ยิ่งยงยอดบัวงาม
เออ
อ๋อตัวจะเท่ากัน
เดี๋ยว
ตอนเกิดมานี่นะผิวหนูนี่มันหยวกกล้วย
เดี๋ยว
ขาว
หนูเช้าไม่นอนตากแดดถึงบ่ายสอง
จะได้ดำ
เอาให้ดำ
เพื่อจะให้ยาผมพี่
จะได้ดำ
ให้ดำให้เตี้ย
ยิ่งยง
เออ
ดูสิ
ดู
แล้วออกมาเป็นไง
ก็นี่ไงคล้ายกันไหมล่ะ
สมใจ
แต่ยุคนู้นพี่ยิ่งยงเขาขายหน้าตานะ
ขาย
ใช่ครับ
ขายหน้าตานะ
ไงขายไง
จริงๆแล้วทุกคนก็ถามเยอะว่าคุณยิ่งยงนี่อยู่วงการนี้ได้ยังไงทำไมอยู่นานเหลือเกิน
เออ อืม เออมันมีอะไรเทคนิค
จริงๆถ้าพูดถึงเสียงนี่ผมว่าธรรมดามาก
ครับผม
ที่ยืนหยัดอยู่ได้เพราะหน้าตามากกว่าครับ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวท่านผู้ชมถ้าพูดอย่างนี้ปล่อยให้แกอยู่ตามลำพัง
แต่หนูร้องเพลงเขาได้ทุกเพลง
เฮ้ย
จริงๆนี่โก้
จริงๆ
ถ้ามา battle กันผมการันตีว่าไม่ได้
ครับโก้
คนละท่อนเลยดีกว่า
ถ้าเขาร้องอะไรคุณร้องได้
ขึ้นมาเพลงไหนก็ได้
อับดุล
มา
เอ้ย
ร้องได้
ร้องได้
ชัวร์
ชัวร์
มีตังค์ไหม
ไม่มีดิ
คุณร้องเลยแล้วเดี๋ยวดูดิ
พี่หนุ่มสุรินทร์ ลงรักยุพินบ้านดอน
โอ้นี่ดูรีวิวรีวิว
ใช่พี่จะมาหลอกหลอน
รีวิวรีวิว รีวิว
สาวบ้านดอนสุราษฎร์ธานี
น้องฮีจังหู น้องหูจังฮี น้องมีรู้ น้องสวยจังหู เฮ้ยทำไมถูกแล้วครับ
โอเค
ตายแล้ว
ปัดโธ ท่านผู้ชม
แล้วก็
ไม่เอามีอีกเหรอ
มีเพลงหนึ่ง
เฮ้ยไม่ได้
เพลงอะไรกัน
เพลงเขา
แล้วคุณท่าจะไม่ไหวไหวเหรอ
ชอบเพลงทุกเพลง
เดี๋ยว อีกเพลงหนึ่งที่บอกว่าอะไรอะไอ หนูจำชื่อเพลงไม่ได้แต่ร้องได้ไอ้ขาย
ครับ
ผิด
ใคร
อะ
อะไร
ไรผิดซองนะ
อ๋อลอง
<coughs>
เหนื่อยเลย พี่แสนดีใจได้รับจดหมายจากไปสนี
จากไปสนี
ย์
ย์ จ่าหน้าซองถึงที
สองสองนี้ไม่ใจ
ซองนี้แล้วไม่ใช่
อะไรอ่ะ
ของมนต์สิทธิ์
โอ้ตาย
ของพี่ไม่ต้องจะอยู่ที่ไหนเห็น
ตาย
เห็นใครต่อใคร
ใครต่อใครเรียกผมบิลลี่
เออ
พอผมยกมือชี้ดูเหมือนสอนรามก่อนอายเธอ
เหมือนสอนราม จมูกโด่งโด่งมันต่อระพงเหลือเกิน ปีก่อนมีคนเอิ้นว่า
ว่าไอ้เบิร์ดธงชัยแม่นบอก
แม่นบอก
โอ้โห
พอโอ้
ไม่มี นักร้อง วงการไหนจะมีเสน่ห์เท่านักร้องวงการลูกทุ่งครับ
ใช่ครับ
ไม่ว่าคุณจะเป็นสตริงไม่ว่าคุณจะเป็นฮิปฮอปไม่ว่าคุณจะเป็นอะไรก็ตามบนเวทีถ้าคุณตลกอย่างนี้ถือว่าหลุด
ครับ
คุณตลกอย่างนี้ถือว่าพังเพราะคุณต้องมีมาดต้องมีอะไรพวกเราชัดเจนมาก
ว่า
ไม่มีมาดไม่มีมาด
ไม่
พยายามแล้ว
เราเป็นขายหน้าตา
มาดมันไม่มีฮะ
ไม่มี
เราขายหน้าตา
พวกเราขายหน้า
เอาละ
เราขายหน้า
หนูบอกตรงนะปกติเดี๋ยวเวลาเราอ่านรายการมาเนี่ย
ครับ
ไอไดองไดไอยังไม่มีนะ
ไม่มี
ทำไมวันนี้พอยิ่งยงพอพี่ยิ่งยงมาเนี่ยเราจะต้องอัดไดไอให้เต็มที่เลย
อ้าวอันนี้
อันนี้เพราะอะไรฮะ
ถ้าไม่อัดจะขาวขนาดนี้ ท่านผู้ชมครับขอเสียงปรบมือดังๆให้เขาอีกครั้งยิ่งยงยอดบัวงามครับ เวลาของเราวันนี้ก็หมดลงไปแล้วคงจะต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะฮะพบกันใหม่วันเสาร์หน้า 15:30 น.ถึง 17 น. Twilight Show อย่าพลาดเด็ดขาดนะเรามีเด็ดๆดีๆให้ท่านทุกสัปดาห์จนกว่าจะพบกันใหม่เรา5คนลาไปก่อนด้วยเพลงเพลงนี้ครับสวัสดีคร
สัวัสดีครับ
บ
บอกกับพี่ดีๆสิจ้า ชายที่เจ้าตามมาหรือแมงดาชุดมา กันแน่
หลอกลวงมาขายตัวที่ในห้องแอร์ เต็มใจกันแน่ ดูเปลี่ยนแปลงเป็นคนละคน
กลับนาเธอสีนี้ไปด้วยกัน แล้วไปสร้างสวรรค์
แล้วไปตั้งสวรรค์
อยู่บ้านของนานา